มาพี่น้องเอ้ย โอเค บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ไปส่งทางแม่น้อยเนาะ กับพี่ต้อม ฮอดมุกดาหาร ฮอดโรงแรม ฮอดที่พักเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็กลับมาเฮือนมาซานได้บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา ก่อนอื่นต้องขอกราบสบายดีพี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนา คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งก่อน ลูกสาวนี่สิถ่าอยู่บ่ ถ่าพ่ออยู่บ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิถ่าต้อนอยู่บ่บุเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย นอนปะแล้วจัก ลูกสาวบิวลี่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่เด้ ลูกสาวนอนปะแล้วจักอันนี้ นอนบ่ลูกหล่ะ ฮะ โอ้ย กอดกัน กอดกัน กอด ทันได้นอนบ่ลูก ตาย เจ้าทันได้นอนบ่ลูก สบายดีกัน สบายดีป้าลุง
ป้าลุง
ป้าลุง อีหล่าทันได้นอนบ่ลูก โดย เออ เพิ่นสิว่า เออ โดยแหละลูก โดย อีหล่ากินบ่ขนมลูก เจ้าจะกินหยังลูก เอ้ย เจ้ากินแล้วข้าวนะลูกล่ะ ฮะ เจ้ากินแล้วข้าวลูก
มา มา ของฝาก ของฝาก สวิว มา ของฝาก
โอ้ พี่ดอก ป้าลุง
ป้าลุง
โอ้ย พูด ถ่ายกันเองนะบัดนี้
โดย สบาย
สวัสดี อ่ะ จับกล้องให้พ่อเถอะลูก เอา เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ
จับให้มา
เออ เอาแล้ว เอาแล้ว เจ้า เอา เอา ข้อยสิจับให้มา
ไม่เคยชิว่าแต่
ฮะ
กันสั่นบ่ได้แล้วข่อยนะ
บ่ได้
จะเฮ็ดหยัง
เอาเลยเนาะ
โอ้ย แต่เฮ็ดปะ ปลาละ ปลาละปอบเห็นอันเดือดตะบิว เอามาปลาก่อนตานุ่มนะ
ไปก่อนนะลูก เอามาก่อน มีหยัง มีหยังนะ
ฮะ นี่ลูก
มีหยังนะ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
โอ้ ของฝากจากหยังนี่ จากไทย นี่ มาอีกลูก
เลย มาอีก
ท่านแทน พักอันนี้ พักกับเฮ็ด โอ้หมกม่วงไทยนี่
เมืองไทย
เนี่ย หมกม่วงจิ๊ก
ประเด็ก
ท่าน
อันนั้นไข่แมงกะดา
กินเป็นยี่บ่นี่
เป็นกินใช้น้ำจิ้มซีฟู้ด
ฮะ
ยำกวบกวบ
กินแต่เพิ่นขายเนาะบ่เคยกินเกลือเลย
เอามาเอามาลูกเอามา
เอามาอีก แทน ให้เจ๊ ว้า นั่นยัง
อย่าเอาปลาแห้งมันเหีย
โอ้ โอ้ยมากันแล้วเนาะ
มา
เอาพี่มาแม่
เอาเฮ็ดอันน่ะเฮ็ด
มาแม่ เก็บมาอีกเก็บมากองไว้สิลงมาเดียว ยังเดี๋ยว
แจ็คไปจังกระต้มขนม เอามา
ขนมไทยนี่เอาแซ่บเลยขนมมา
มาอีกลูก ขนมเซเว่น เอามาน่ะชาเมโตนะ แล้วก็ไปซื้อแสงคำนะ ไปตลาดก็ปิดเบิด ทันแต่เฮ็ดกับปลาหมึกแห้ง นะนั่นเอามานะ ข้าวเหนียวม่วง
ว้า
ข้าวเหนียวทุเรียน
ว เป็นทุเรียนพอจะกินตรวจๆเลยเนาะ
ผู้ ของเทพอยู่ในผู้
อันนี้เป็นยังไงลูก
ปลาเด็กอ่ะนะซื้อมาเป็นปุ๊กเลยนะ
ป้าได้ต่อนมอ๋อเต้า
ปลาเด็กม่วง
กินนี่เนาะ
เห็นว่ามันแซ่บ
แกปลายังสัตว์ตัวนี้
น้ำจิ้มยังวะ
จิ้มทะเลจะซื้อทะเลมาบ่
อ๋อ แต่ว่าของบาต้าจักบาต้าชื่อกุ้งมาให้เมียละ แต่
เออแล้วสิหาเนาะ
ค่อยบ่ได้ซื้อ แม่นแล้ว
เอาจะไปกับบอต้าบ่
อ๋อ แม่น เอาลงมาน่ะ
ยังอันนี้
ส่งอันมันมีถุงหนึ่งเมย์เป็นฝากมาให้บาจัน
งามแท้นี่ โอ้
นั่นจะไรก็เอามาลูกมาประชองเอามาเลือกมึงดู
นี่ลูก ตามมาเอาเลยบำจิ้มเจ้านี่บอต้าเอ้ย
ใช่
นี่สีชมพูอะลูก สีชมพูนะ
เมนูเอามาดึงมาเบิ่งด้วย
น่ะถุงสีแดงนี่น้ำลูก
มันมีของเจ้าอยู่ในโลก
น่ะเฮ้ยด่าน้ำล่ะ
โบเมนต์อันน่ะโบเมนต์อันนั้นถุงกล้องครับ
พูลูกละสีชมพู
โอ้โห
ก้มก้มลง
อ๋อ ลงมา
ตามหัวเลย
ของอีหล่าได้อ่ะนะ
เบิ่งค่ะว้า
มาแม่มนะมา
เม
วโอ้ย
แม่มแม่ม
ยังอันนี้
แม่ม
ป้ากันแม่มนี่
เพิ่นฝากมาให้อีหล่า
อ่ะตามชื่อเลย ป้าลงมาผีลงมาแกะผีมามา
เนี่ยโอ้ย สาวน้อยเนาะ
มาคนนะป้า
งามบ่ลูก งามบ่
สาวน้อย
ถึกใจมาพี่หันหน้ามาพี่
ขนาด
ขอบใจมีตู้ก่อนขอบใจเด้อมีตู้
ขอบใจ
แล้วก็นบมือนบมือ อ๋อขอบใจเด้อ
มือก่อน ปงไว้ก่อน
ยา มีตู้น้อย
ปงไว้ก่อนปงไว้ก่อน
เป็นอะไรไปซื้อมาให้เนาะ
ลงมา
มายังนะมายังนะ คนน้อยเอาคนลงอันนี้เอาลง
เอาพี่มาพี่ลงก่อนไหม
เอาลงมาลงมา
ลงก่อน ยังนะ มา อย่าทกออก
สุดงามนะโลกมีตู้ซื้อมาฝากกันนะ มักบ่ มักบ่งามบ่โลก
อ๋อคักแท้นี่
งามบ่ป้า ดีใจบ่โลก
คักแท้นี่
เย้ดีใจดีใจดีใจ คักอีเด้นี่ได้ชุดงามแท้นี่พระชื่อมาฝากนะโลก พระชื่อมาฝากนะชุดงามนะลูกละ พระชื่อใช้ชื่อชุดงามมาฝากอีกละ
มี
เอ้ยจะชิมไปชั้นกว่านะ ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้มันเปื้อนนะฮะนะ ใส่ถุงไว้เลยมันเปื้อนนะฮะนะ เอ้ยสั่งเห็ดแท้น เอาใส่ถุงไว้ลูก ยัดใส่ถุงนะไว้ ยายชื่อมาฝากแต่อเมริกาพอได้นะ
เออเออ
เออใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้ผู้
มาส่งมา
ใส่ถุงฮะนะ
มาส่งมา ส่งมา
กระตุ้นน้ำหัว
ประตูเมียนนะ เอาไปยังนี่
แก้ว
เดี๋ยวเจ้ากินบ่ เอาลงมา ลงมา ลงมา ลงมา
อันนี้
ฮะ
ตามอันนี้นะ
เอานะเอาลงมา ได้ทิ่มกว่าเฮ้ย ได้จับเจือกว่า ลงมาลงมาลงมาบัดนี้มาลงมา เฮ็ดจับเจืออะไรลูก
ต้องไล่เลย
ลงบ่ได้ จักหน่อยก่อนจักหน่อยก่อนเดี๋ยวจะพาจะพาจะพา ขาหักได้นะ จะพาจะเฮ็ดนี่จึงลืม ให้ประตูอุ้ม อุ้ม
เชื่อไฟเด้นี่ ได้แท้นี่
อ๋อ
ฮะ
ตกได้ให้ประตูอุ้มเหรอ
เชื่อไฟเด้นี่ อย่าตอนนะ
พี่น้องเลยฮอดแล้วฮอดแล้วบัดนี้ ฮอดเฮือนฮอดชานแล้วพี่น้องเลยเนาะ
มานี่ล่ะ
เบิ่งอยู่ทางในพุ่นเนาะ เปิดเบิ่งเปิดบ่ ผู้ฟังผู้ฟังผู้ เอาไปพี่น้องเลย นี่ก็ของแม่น้อยเพิ่นซื้อมาฝากมะกล้วยแห้งๆอะไรกินบ่เบิดได้กินเลย
นี่วะป้า <laughs> ติดตาม
เดี๋
เอ้ย
ยวค่อยบอกราคาเจ้าสิตื่นเอาออกมาก่อน
โดย
ออกมาก่อน
โอเค
ขนมมานะ โด
ลมได้เนาะ
ย ข่อยบ่กล้าไว้ทางหลังรถด้วยข่อย
กินมัน
ไปเห็นจะช่วยด้วยเท่าไหร่
นี่วะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอะไร อันนี้เป็นกันเด้อ ไปกดมันกัน
ทุเรียน ทุเรียนเกรด A A M
เอได้บ่เกรดเอได้บ่2,000 2,000
2,000 กับ 20 บาท
โอ้ยเกือบเลย
ถึกผู้ละพันน่ะ
ว้ายพ่อแม่พี่น้องกล้ากินอยู่บ่นี่
โพดโพ
เจ้าคือกล้าซื้อนี่
บริการซื้อได้ไม่น้อยไปซื้อให้
โอ้ยเนาะแต่ว่า
บ่ ต้าตัวที่สลบ
ถ้าว่าเราซื้ออันละทั่วไปนี่ก็ตั้งได้ตั้งหลายแพ็คได้2,000 บาทเนาะ
เราก็บอกให้เราพอแล้วก็พอแค่ก็ว่าเอาผู้เดียวกินนะเบิ่งดูเอากินนะเบิ่งดู
บูซ่าไปเป็นยังบ่เตียง <laughs> ไปหลบกินมันอยู่ในห้องอะนะ
กินนะเบิ่งดูทุเรียน
เอาแต่น้อยเลยเนาะ บิวบิว ในประตูเลยลูก
เอาไปแบ่งประตูกินไป
ไปทางไหนปะทางไหนมันก็ได้เนาะ
ไปไหนก็ได้ก็ได้ไป กินนะเบิ่งดู
ไปกินโชว์กันเนาะ เรือมีแห้งเกี่ยวเข่าได้เหมือนเนาะ
โอ้สิแล้วได้ครับ
ก็ได้เครื่องให้
โอ้
เขาโอ้ยหยา
ว้าวสบายดีประตูไม่ตู้
สบายด
สวัสดี ยายประตูกินมึงด้วยนี่
มาฮอดแล้วเนาะ
เอาประตูดู
ทุเรียนหาประตูกินมึงด้วย
กำ
หาประตูแทงด้วยสองอันนี้
เท่าไรเท่าไรเท่าไรซ้ำนะ
สองอันนี้เจ้าเท่าไหร่
เท่าไรอ่ะสองอัน
อันนี้
ราคามันน่ะ จักร้อย
มอง200ไปเนี่ย
ผู้ละพัน
คู่ละพัน
ผู้ละพันหนึ่ง
อันนี้
อ๋อ
1,000 บาท
พันหนึ่ง พันหนึ่งกับ10 บาทเนาะ
1,000กับ10 บาท20 บาท
เพราะว่ามัน 2,000 2,020 บาทบ่
กินกัดกินกัด
อ๋อ
บ่แม่นพิษมือกินนี่บ่
โอเค
เป็นไง
ถ้าข่อยเป่ามาก่อนน่ะไข่
ใครน่ะ
ไข่เลย
เกี่ยวข้าวขึ้นมาน่ะไข่
อุยุบได้บ่นี่บ่
ยบนะยาจอง
แล้วว่าไข่ในบ่ได้เจ็บปานใดนะ
กินมึงด้วยฮะ
เนี่ยบ่
กินแขวลูกเจ็บมือวะ
กินมึงด้วย
ดูโอ้ถามชิมเลยดิอร่อยด้วย
อันนี้กินโดนัทนะเจ้าฮัลโหล
แค่ขนมอีหละนี่ของอีหละ
โดนัทโดนัทโดนัท ให้ขนมให้นะ
นี่ของอีหละเด้นี่นะเห็นบ่ ดูมากัดดู
เป็นไง เกรดเอ
ได้สิ
หวานเนาะ
หวานแซ่บหวานรวมๆมัน
ก็นั่งจุดีนี่ก็นี่ก็แซ่บอร่อยอร่อยกันนะ ใส่กล้องเขากล้องเขายังนั่งเยะอยู่
<laughs> ข้าวกินข้าว ก็มี
แซ่บบ่
อร่อยเลยลูกสาวกันอร่อย
ยกโป้แล้วนะ
อีกร้ายเจ้าดูไอ้ฮอนใน
ขอบใจมีตู้ด้วยเจ้า
ขอบใจในตู้ลูก ใจงามนึกว่า
ใจเด้อ
มีตู้ชื่อผมมีแต่ มาจากอเมริกาพุ่นเด้
เจ้าอีก
เสื้อเจ้าฮะ
อะไร ให้ดีเด้อกระตุ้นใช่ไหม
พุ่นน่ะชุดงามฮะ
มากะตีพุ่นตีพี่
เบิ่งในหีมันนี่หนักบ่นะ
ตีบางที
เย็นว่าว
แซ่บดีบิว
ตึ๊ดเบิ่งใน
อ่า
ถ้าเสืองามมาให้แม่มึงไหนลูก
ไม่เสียงาม
พูดมาไปให้ไม่ใช่ไป
อย่าจกอันนะเปื้อนมือนะโพโพเสือมาเบิ่งลูก
อย่างงามมึงดูเม็กซิโก้จัง
เอาเสือมาเบิ่งไว้ด้วยล่ะ
เจ้ากินมั้งบ่
อืม ข่อยบ่ไหวแล้วข่อยสิกินน้ำลังละ
ว้า วโอ้ย
กินด้วยป่ะ
ทิมแล้วแตะนี่
เสือยังเสือเม็กซิโก้บ่
อืม
กลับมานี่น้ำ
มันโบราณกว่าโตบ่ดูนี่ อืม
เฮ้ยเฮ้ย
พอดีแล้ว
เออ
บ่ได้น้อยเด้เดี๋ยวนี้ก็ได้เพิ่นก็
โตเตี้ย
กินแป๊บเดียวนะลูกจะจกไว้นั่นน่ะจับกินน่ะกินอะไรกัน
เตี้ยแต่มันตันเลย
เตี้ยแต่ตันบ่ลูกปลูกแล้วในมันเด้อ
ได้หันเนี่ยได้เห็นสองเบี้ยอยู่
เออ ปลูกลงมือคักๆ
ปลูกเกี่ยวเขาแล้วก่อนสิหาปลูกหาพัง หาปลูกหญ้า
โอ้
ก็ได้กินใช่
หาชื่อแล้วมาซ้ำใช่ไหม
ไม่ว่าไปซื้อ
จากรถมาใส่พวกนี้ลุงพลังคนมาแต่ไทยบ่
บ่แม่น <laughs> โพดว่าแซ่บโอ้เลียมือเลียตีนลูกสาวก็ได้
อมคักแค่หรอ
อร่อยอร่อย
อมว่า กัดได้ลูกกัดนะ
ข้อยกินแล้ววินหัวโดดนี่จักเป็นหยัง มักทุเรียน
แล้วนี่ฮะนะ
มันหวานมันมันโพด
จะไปจกไปฉันก็ลูก
อย่าจกไว้นั่นก็โรคนะกินทุกเทื่อก็นะ
เอ้ยเอ้ยเปื้อนมือนะ
กัด นี่กัดได้นี่ น้ำจุ่มน้ำจิ้มบ่
อย่าเฮ็ดกว่ากินทุกเทื่อกูเฮ้ย
จะกินใส่มันเลย ว้าว
อ้าวแซ่บเพิ่น
ไม่กัดโอ้ยหาเลยหาเลย
น่ะเตี้ยยังเชื่อตอนนั้นมามึงเตี้ยเดี๋ยว คุณรู้เชื่อตัวนี้นี่
มันเชื่อถุง
ผมว่าน่ะเอามาใส่ไว้ลูก มาไม่ใส่เสื้อไว้นะโอ้ยเปื้อนแค่มือน่ะ ชอบกับเปื้อนผมเพื่อน
อวยมาหาพองดูอวยหาพองดู
มึงดู
อบมันนี่ ตัวอมยิ้มบ่
ผมพูดแล้ว
เดี๋ยวหลุด
ผมพูดนั่นในมือน่ะเออ
กินทุกเทื่อกว่านะ
พูด
เต้นบ่ ดีใจบ่ดีใจได้กินบ่
แอออนแท้ แอให้ออนแท้ แม่แท้แท้
ย่องดูการ์ตูนนะเพลงมันไง เพลงในการ์ตูนนะ
ออนในแท้แอให้ออนในแท้
สบายดีกันปะสบายดีพ่อกันปะ
ไปดี
แซ่บบ่
แซ่บอะไรเหรอ
แซ่บเสร็จแล้ว
บอกพอนะแซ่บ
แซ่บเสร็จแล้วบอกว่า
จบไปสิไปสิไปแต่กินน้ำตัววิว
เด้อใช้ห้องแม่ตัวก็คือว่ามีอยู่ บ่
มามาวิว
บ่ ไม่บ่
เจ็ดมือไปแล้ว
มีอยู่บ่
ลงไหน
ถุงตัวนี้ถุงตัวนี้หมวก แม่นบ่บุ
แต่แท้ดีเลยตู้
อืม เห็นอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ
เดินไปซัก
เหยียบเลยลูกเลย
เออมีเพิ่นเอามาฝาก
หมวกไม่งามได้อะ
หมวกเพิ่นเอามาฝากแล้ว มันส่งข่อย อ๋อ
เสื้อดีเจ็บท้องแท้
บ่ อาหารเสริม อ๋อจะฮู้บ่โตเท่าใด
ไทยได้บ่
อ่า
อร่อยเยี่ยม
น้าถูกมาใส่เสื้อไหมลูก เออมาเลยถูกนะ
3,000
แม่น
ก็คือบ่ถือแท้
3,000 3,000กว่าบาท
นี่ นี่ถูก
เดี๋ยวสิลองใช้เบิ่งบ่ส่งปานใดดอกเบิ่ง
ยังใส่บ่ได้บ่
แม่
ใช้ขนิ่มดีเนาะเดียว
สาม 30ได้บ่เตียง
อืมขอใช้32
ป้าที่
ลองเบิ่งถ้าแพ้ยืดเดี๋ยวคงสิได้อยู่ อืม
ขางามเนาะสีมันก็งามคือส่งผู้หญิงนะ
อืม
ถูกมันก็สีชมพู
บ่
แม่ สีเทาคือส่งผู้หญิง
ตัวนี้สิคือตัวนี้
ถูกมันงามแท้
อันนี้สีใหญ่อยู่นี่
อ๋อ
นี่32แม่นอยู่น่ะ
เบิ่งของเจ้าพุ่นนะ มีอยู่บ่
35
เบิ่งดูแล้วบ่ใช่แล้วบ่คือว่ามีอยู่
นี่อะนี่หมวก
หมวกอ๋ออะไรตัวนี้บ่แม่นตัวนี้ แม่นบ่ แกะมึงดู
ไปหาสองพันไม่เจ็บ ไปหาสองพันตลอด
มันเจ้าแล้วว่า
ของข้อยอันนี้ก็ตัวยันตัวนี้บ่ ตัวนี้แหละเบิ่งนี่
แม่นบ่
สุดท้ายเลย อ๋อถ้าบ่แม่นก็คือเบิดแล้ว
ป้าวิว
อืม
ลายงามแท้นี่
อืม
คอยขึ้นคอยขึ้นคอยขึ้น
คืออยู่บ่เออ
ไม่บ่
<laughs> คือตัวน้อยพอไปจัก
ได้อยู่
อะไรบ่
มันแพ้ยืดเลย
อืม
ต่อไป
ว้าวข่อย <laughs> ก็เจือซะหน่อย เอ้
ต่อไป
งามแท้เนาะ
ได้
ลายอ้อยอยู่ดอกไม้ได้
อ่า
สุการโลกนี่เนาะ
พอดีหัดเอาฮอดได้นะ
เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งมืออื่นเด้อ
อืมอืมอืม
ไว้มืออื่นบ่ใส่ดอกมืออื่นเถื่อลงเกี่ยวเขามันสิเปื้อน
อืม
<laughs> งามแท้นี่
อืม
บ่อันเดียว
พอดีเด้อนี่เนาะ
บ่อันเดียว
ผ้ากระต่างเนาะ
โอ้ย
ลมงามงาม
อันเดียว
อ่ะโอเคบัดนี้เนาะ ขอบบุญขอบคุณแม่น้อยเพิ่นเด้อเนาะ น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆ แม่เพิ่นก็ได้ของฝาก มาจากอเมริกาพวกพี่น้องเอ้ย อืม อืม
ไปเลยวะ
นะเรียบร้อยโดยกว่าจะจบคลิปแล้วบัดนี้
เรียบร้อย จะจบเลยบ่
เมื่อยจับกล้องแล้ว
จับเป็นมือเลยดิ
โอ้ย
โดยเนาะ ขอบบุญขอบคุณทางแม่น้อยหลายๆ เด้อเนาะ ที่อันฝากเสื้องามๆ มาให้แล้วก็ทุเรียนเนาะ
เตี้ย
ขอให้ทางแม่อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ขอให้ร่ำรวยตลอดไป และของลูกสาวบิวตี้นี่เนาะ มีแต่ชุดงามๆ เด้อ ถูกใจลูกสาวแฮง ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ ลูกอวยพรบ่เป็น น้องบิวตี้มา มันมาขอบใจยายหน่อยก็เด้อ เอาไว้ ถ้าแม่บ่ให้ไปนำได้นี่
อย่าไปนะ
มาใส่มาไว้
ไม่ใช่ ไปนั่น
เออ แม่เอาเสื้องามไปให้น้องก็เด้อ ไป
ไปสบายดีก่อน ให้ลงไป
สบายดีก่อน
ขอบใจยายกันไว้
ไปนะ
ให้บอกว่าฟังแล้ว พ่อสิบ่พาไปขี่บังลูก
ใส่ชุดงามเด้อลูก ชุดงามใหม่เด้อ
ใส่ของลูกของอีหล่า ใส่ลูก ช่วยใช้ได้บ่ลูก
ใส่ได้บ่
ใส่ได้บ่ของลูก
ไปนั่น
แล้ว
ดีทาง
เอ้า ใส่เนาะ
ด้วยจ้ะ
พี่น้องเอ้ย อ่ะ เนาะ ลูกสาวก็ได้ เอ้ย ได้กินแล้วไปเลย ไปพี่น้องเอ้ย บ่เตียงขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ อาบน้ำอาบในก่อนพี่น้องเอ้ย บ่เปิดไฟเนาะ มืดตอนนี้ ไปพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณทางอันน่ะแม่น้อยหลายๆ พี่น้องเอ้ย แล้วก็ทางพี่ต้อมเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ซื้อของฝากให้ทางบ่าวเตียงพี่น้องเอ้ย ก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำจนอิ่มจนเต็ม ขอให้พี่ต้อมและแม่น้อยจงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง เจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะ สาธุ อยู่ดีมีแฮง ให้แม่เดินทางกันตลอดปลอดภัยเนาะ ให้ฮอดเฮือนถึงซานอย่างปลอดภัยเนาะ เพิ่นก็สิเดินทางไปต่ออยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็เพิ่นก็สิไปอเมริกา พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าบ้านเมืองเพิ่นก็อยู่อเมริกาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นคนไทย แต่ว่าไปอยู่พุ้น มีแฟนอยู่พุ้น แล้วก็มีลูกมีเต้าอยู่พุ้นนะพี่น้องเอ้ย ก็คือส่ำว่าอยู่พุ้นแน่อยู่พี้แน่เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆ เด้อ เป็นแม่ฮักบ่าวเตียงพี่น้องเอ้ย ขอให้แม่จงอยู่ดีมีแฮง บุญค้ำนำสู่ บุญค้ำนำส่ง แม่ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อแม่เด้อ สาธุเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวลาไปก่อน สบายดีพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายนะ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย